เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณ ครับ คุณ เฮ้ยคุณ เป็นอะไรไหมครับเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลหมอเหรอครับมารับด่วนเลยนะครับครับ คุณ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้หญิง คุณหมอครับอาการคนไข้เป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ยินดีด้วยนะครับ คุณกำลังจะเป็นพ่อคนครับ
ฮะ <laughs> คุณหมอครับคือผมกับเขาเนี่ยไม่รู้จักกันเลยครับหมอเด็กในท้องนี่ไม่ใช่เด็กของผมครับไม่ใช่ลูกผมครับ
เฮ้ยทำไมคุณพูดงี้อ่ะกล้าทำแต่ไม่กล้ารับเหรอ
อ้าวนี่คุณนี่สมองคุณโดนกระทบกระเทือนหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้จักกันเลยนะเด็กในท้องเนี่ยไม่ใช่ลูกของผมหรอก
จ่ายมาเลย50,000ไม่งั้นเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่
ฮะ นี่ หมอครับผมว่าไอเนี่ยน่าเป็นมิจฉาชีพนะครับเนี่ยผมกับเขาเนี่ยไม่รู้จักกันเลยนะครับหมอจริงๆ
จะไม่รู้จักได้ไงก็คุณเนี่ยเป็นคนพาฉันมาส่งโรงพยาบาลหมอก็เห็น ไม่สนอ่ะคุณจ่ายมาเรื่องมันจะได้จบๆ
นี่คุณ นี่ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เอ้าก็คุณมันเป็นคนใจร้ายนี่
คุณนั่นแหละใจร้าย
คุณนั่นแหละใจร้าย
คุณแหละใจร้าย
นี่มันลูกของเรานะ
ใจเย็นก่อนนะครับ งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวหมอตรวจ DNA ให้นะครับ
ครับได้เลยครับหมอ เนี่ยครับมันน่าจะ
ครับรอสักครู่นะครับ
ผมว่าเขาไม่รู้จักกันเลยเนี่ยอยู่ดีๆเขามาชนหน้ารถผมอ่ะ
ครับครับ รอสักครู่นะครับ
ผมยังไม่ได้ออกรถเลยนะคุณหมอ
รอสักครู่นะครับ
ครับ ทำไมคนแบบนี้ฮะมิจฉาชีพเหรอยอมรับมาเถอะ โอ้หน้าตาก็ดีทำไมไม่ทำอาชีพสุจริตวะชีวิต
เดี๋ยวผลออกก็รู้
อะโอ้โหอย่างนี้รับไม่ได้เลย
คุณครับนี่โรงพยาบาลนะครับอย่าเสียงดังได้ไหมครับ
อ่ะครับหมอ ครับครับครับได้ครับหมอขอโทษทีครับอารมณ์มันขึ้นนะครับนี่เขาเดินมาชนผมเองนะแล้วก็จู่ๆก็มาพูดงุ้งงังงิ่งงิ่งอย่างเงี้ย
ผลสรุปออกมาแล้วครับ ผลสรุปออกมาแล้วนะครับ
ครับ
น้องครับ คุณผู้ชายเขาเป็น หมันครับไม่สามารถมีลูกได้ครับ
เย้ เห็นไหมผมเนี่ยเป็นหมันผมจะไปมีลูกได้ยังไงบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวคุณเนี่ย ผมเป็นหมันเหรอครับ
ครับ
เสียเวลาทำมาหากินกู
ฮะเดี๋ยว ผมเป็นหมัน เมย์ นางเมย์ ออกมาเดี๋ยวนี้นะนี่ มานี่มานี่
อ้าวว่าไงติงเขาเพิ่งกลับมาอยู่บ้านแม่ได้แค่แป๊บเดียวเองอะคิดถึงเขาเหรอ
เขามีอะไรจะถามอ่ะ
อ่ะว่ามาดิ
ตัวเองท้องอยู่ใช่ไหม
อืมก็ใช่นะ
ลูกในท้องเนี่ยเป็นของใครเอาจริง
ตัวเองถามเลยแปลกๆมันก็ต้องเป็นลูกของตัวเองสิ
เขาจะถามอีกครั้งเดียวนะฟังปากกูนะลูกในท้องเนี่ยเป็นของใคร
อะไรเนี่ยถามแบบนี้หมายความว่าไง
พอ เราหย่ากันเถอะเมย์
นี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย
มึงนั่นแหละเป็นบ้าลูกในท้องเนี่ยเป็นของใครมันไม่ใช่ลูกกูมึงนั่นแหละเป็นบ้าเราหย่ากัน
เอออย่าก็อย่าแล้วมึงอย่าหวังนะว่ามึงจะได้อะไรจากกูไปอ่ะ
หย่าก็หย่า
มึงออกไปเลย
หมอครับ ผมขอบคุณคุณหมอมากเลยครับที่ทำให้ผมตาสว่างที่หมอพูดความจริงกับผมนะครับคือตอนนี้เมียที่กำลังท้องอยู่ที่บ้านผมเนี่ยผมได้ไล่มันออกไปจากบ้านผมแล้วครับมันไปท้องกับคนอื่นมานะครับก็ตอนนี้ผมกับมันหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมอก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่บอกความจริงกับผมโอ้
อย่าแล้ว
ไม่งั้นนี่ผมนี่โอ้แบบต้องโง่แบบเขาเรียกว่าควายข้างเดียวอย่างนี้ไปจนตายเลยครับหมอคือตอนนี้ ผมอยากถามหมอว่าเป็นหมันเนี่ยมีวิธีรักษาไหมครับหมอ
คือที่ผมบอกว่าคุณเป็นหมันเนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจ้องจะเอาเงินจากคุณ คุณไม่ได้เป็นหมัน ผมหลอกเขาแล้วนี่คุณไปหย่ากับเมียคุณทำไมเนี่ย คุณไม่ไว้ใจเขาเหรอ
อะ นี่ สรุปกูไม่ได้เป็นหมัน
เออ
โอ้โหแล้ว ไม่บอกตั้งแต่แรกว่าไอ้หมอ โอ้เสียงดังไม่ได้ด้วยที่นี่โรงพยาบาล ไม่งั้นกูด่ามึงไอ้หัวแน่ครับ